เสียงธรรมชาติว่าเป็นหยัง มีเสียงรถไถบ่พ้นค่ะพี่น้อง เสียงดังคัก ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะร้อนมากเลยค่ะทุกคน โอ้หมดกัดพี่น้อง รถไถพี่น้องเลย โฮมใดกับ อาทงนั่นเพิ่นก็ใส่รถไถทงนี่ก็ใส่รถไถพี่น้อง จ้าแต่ก็แวะทักทายทุกคนจ้าจ้าขอบคุณมากมายนะคะ คุณวิรัตเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่น้องเนาะอ่าส่งคลิปไปทุกมือเด้อคุณ อย่างนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ พี่น้องเนาะตอนนี้ก็เข้าไปไกลบ่ได้พี่น้องเพราะว่า เสียงรถไถมันดัง ยังไม่ผ่าน คลองส่งน้ำเป็นคลองส่งน้ำนู้นเพื่อนเขา ทำอยู่ฝั่งโน้นค่ะทุกคน แถวนี้ทำนาสองรอบค่ะทุกคน คนเนาะอันนี้เราทำนารอบที่สองนะคะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ คุณคุณอะไรเนาะยายนิดไม่แน่ใจว่าน่าจะเคยเข้ามานะยายนิดจำชื่อไม่ได้นะคะพี่ทายกันได้นะคะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายเนาะ เนื้อให้ดูอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ของเพื่อนบ้านของนาเพื่อนค่ะทุกคน ของน้าเพื่อนเนาะ ไปกันเข้ามาได้จ้า คุณจิตตาทานข้าวหรือยังคะ ทุกคน มีหลายรุ่นนะพี่น้องฟังนี่เพื่อนกระดำแล้ว ดำแล้วเนี่ยน่าน่าจะได้เกือบเดือนละค่ะเพื่อนๆเนาะจะได้อยู่ ให้พ้นเสียงซะหน่อยค่ะทุกคน ค่ะทักทายเข้ามาได้จ้า ฝั่งนี้ก็เป็นของยูนิต ต้นกล้วยก็มีอยู่สองต้นพี่น้อง แต่ก่อนก็เยอะนะพี่น้องตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด โอ้ยคอยสิลมพี่น้อง นิดนึงนะคะพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ อากาศร้อนมากค่ะ บ้านนอกเรา เขาสีแบบค่ะ แบบนี้จ้ะทุกคน จ้ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ แต่เย็นนี้จะเข้าไปเยี่ยมบ้านนะคะ ทุกคนเนาะก็ เบิ่งนกเจ้า ใกล้จะถึงสี่สิบนาทีแล้วค่ะทุกคน ย่ำแล้วเนาะพี่น้องย่ำแล้วมันก็จะ ดินก็จะแตกค่ะทุกคน ดินแตกค่ะ หญ้าก็สิจมค่ะทุกคนแล้วก็ อันนี้อันนี้ของ ของยายนิดเองค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้กำลังย่ำ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นของยายนิด ต้นกล้วยก็มีอยู่สองต้นพี่น้อง แต่ก่อนก็เยอะนะพี่น้อง ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด เตรียมจะหว่านอยู่วันสองวันนะคะ พี่น้อง อันนี้เราก็เตรียมแช่ข้าวปลูกแล้วก็จะ หว่านเอานะคะ พี่น้อง ให้ดูบรรยากาศแถวบ้านยายนิดนะคะ สัญญาณเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อนๆทุกคน ทักทายนะคะไลฟ์ยืนยันตัวตนสี่สิบนาทีนะคะ เพียงเท่านี้เด้อจบไลฟ์เพียงแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน จ้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แอนจ้าอากาศดีอยู่ค่ะ คุณวิรัตสวัสดีคุณยายแอมค่ะ มีเสียงรถไถบ่พ้นค่ะพี่น้อง เสียงดังค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะ สวัสดีค่ะน้องแต่ว่าก็ยังเสียงดังอยู่ค่ะทุกคน แต่ถ้ามันดังมากๆก็จะปิดเสียงนะคะทุกคนเนาะ คุณจิตตา อ่า คุณยายลำสวัสดีคุณจิตตาค่ะ คุณยายแอมสวัสดี นี่นั่งอยู่โฮมอยู่คาริตัสค่ะทุกคน นั่งอยู่ร่มขัง ก็คือวัยรุ่นแถพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้นะ นะมองนั่งกันพี่น้องเลย แดดแดดแรงไม่ไหว น่าจะดำ โมเมนดอกพี่น้องมันมันห่อนหลายมันทนบ่ได้ เออค่ะพี่น้องเนาะไอ้ยินนี่จะเดินไปฝั่งโน้นพาไปดูพ่อบ้าน ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่น้องเนาะก็จะเดินไป หาพ่อบ้านอันเพิ่นย่ำแล้วเนาะพี่น้องย่ำแล้วมันก็จะ ดินก็จะแตกค่ะทุกคนดินแตกค่ะ หญ้าก็สิจมค่ะทุกคนแล้วก็ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ อากาศร้อนมากค่ะบ้านนอกเรา ไอ้นิดเพิ่งบ่ได้ห่อน่ะพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้ห่อนานแล้วส่วนมากก็จะทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ร้อนมากเลยค่ะทุกคน โอ้หมดกัดพี่น้อง หลายยืนยันตัวตนสี่สิบนาทีค่ะ วันนี้หยุดพักผ่อนนะคะพี่น้องค่ะออกมาอยู่ตรงไหนก็ได้ออกมาทีหนึ่งบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เตรียมกันทำรอบสองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ อ่ายายนิดไม่ได้ทำงานเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าไร่ อีกครึ่งหนึ่งสิบไร่เป็นของน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคนละครึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะมีอยู่น้อยเดียวบ่ <laughs> บ่มีหลายคือเพิ่นดอกพี่น้องพี่ สวัสดีค่ะคลองส่งน้ำเป็นคลองส่งน้ำนู้นเพื่อนเขา ทำอยู่ฝั่งโน้นค่ะทุกคน แถวนี้ทำนาสองรอบค่ะทุกคน อ่าตรงมุมๆเนาะที่ใช้อ่ารถลากไปพี่น้อง ก็จะรอหวานอย่างเดียวอ๋อยังไม่ทานใช่ไหมคะคุณจิตตา แดดแรงมากค่ะเออค่ะพี่น้องเนาะไอ้ยินนี่จะเดินไปฝั่งโน้นพาไปดูพ่อบ้าน ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่น้องเนาะก็จะเดินไป หาพ่อบ้านอันเพิ่นน้ำท่วมค่ะทุกคน ถ้าน้ำมานี่ก็คือว่าท่วมเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็ พ้นเดือนตุลาไปแล้วก็เสียงหล่น ก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเนาะ โฮมโฮมใหม่ก็ไม่อยู่สองโฮมค่ะพี่น้อง ไปกันเข้ามาได้จ้า คุณจิตตาทานข้าวหรือยังคะ พี่น้อง วันนี้เราก็มาดูพ่อบ้านย่ำนานะคะ พี่น้อง อ่าพ่อบ้านเพิ่นย่ำอยู่ฟังพุ่นค่ะเพิ่นเพิ่นจ้าแต่ก็แวะทักทายทุกคนจ้าจ้าขอบคุณมากมายนะคะ คุณวิรัตเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ พี่น้องเนาะอ่าส่งคลิปไปทุกมือเด้อคุณ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่น้องอาจจะว่านไหมค่ะพี่น้องมืออื่นกะว่านละค่ะมื้อนี้เพิ่นก็เตรียม เตรียม ปลาปลากระดีก็ตัวใหญ่อยู่นะคุณยายแอม โอ้ยยายนิดจะไปอยู่ตรงไหน